แบ็คโฮปากคีบนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นปุ้งกีได้นะครับ Cat สามสองศูนย์ ดี นะครับขนาดยี่สิบตัน มีเอกสาร invoice นะครับ roller เอวแน่นนะครับใบ tag ครบ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับสนใจสอบถามได้นะครับ อยากชมรถเข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานกัน หนึ่งหมื่น หกพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ boom arm นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ปั๊มดีนะครับ สนใจชมรถ โทรสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่ออยู่บนหน้าจอนะครับสังเกตดีๆมีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตอนนี้แบ็คโฮตัวใหญ่มีหลายมีหลายตัวนะครับสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครเป็นสาวกแคท เข้ามาชมรถได้นะครับ พร้อมใช้งาน